สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมีเกมมาให้เด็กๆเล่นกันนะคะ ไหนใครอยากเล่นเกมบ้างเอ่ย ใครอยากเล่นเกมตามคุณครูมาเลยค่ะ
น้องๆครับ ให้น้องๆสังเกตภาพของพี่มะตูมแล้วช่วยพี่ช้างจับคู่ภาพกับตัวเลข ให้ถูกต้องด้วยนะครับ
ไหนใครตอบคุณครูได้บ้างคะ มีดอกไม้กี่ดอกคะ
ถูกต้องครับเก่งมากครับ
โอเค เก่งมากเลย มาข้อต่อไปเลยค่ะ
น้องๆครับ ให้น้องๆสังเกตภาพของพี่มะตูมแล้วช่วยพี่ช้างจับคู่ภาพกับตัวเลข ให้ถูกต้องด้วยนะครับ
อันนี้รูปอะไรคะเด็กๆมีกระต่ายกี่ตัวเอ่ยช่วยครูนับหน่อยค่ะ
ถูกต้องครับเก่งมากครับ
เย้ เก่งมากเลยตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
น้องๆครับให้น้องๆสังเกตภาพของพี่มะตูมแล้วช่วยพี่ช้างจับคู่ภาพกับตัวเลข ให้ถูกต้องด้วยนะครับ
ต่อไปรูปอะไรคะนักเรียนมีนกกี่ตัว
ยังไม่ถูกครับลองใหม่นะครับ
อ้าว นับใหม่สิคะมีกี่ตัวคะ
ถูกต้องครับเก่งมากครับ
โอเคเก่งมากเลย ข้อต่อไปเลยค่ะ
น้องๆครับ ให้น้องๆสังเกตภาพของพี่มะตูมแล้วช่วยพี่ช้างจับคู่ภาพกับตัวเลข ให้ถูกต้องด้วยนะครับ
ข้อต่อไปมีดอกบัวกี่ดอกคะเด็กๆตอบมาค่ะ
ถูกต้องครับเก่งมากครับ
โอเค เก่งมากเลย
น้องๆครับให้น้องๆสังเกตภาพของพี่มะตูม
แล้วนะคะ
แล้วช่วยพี่ช้างจับคู่ภาพกับตัวเลข ให้ถูกต้องด้วยนะครับ
ข้อสุดท้ายมีแก้วกี่ใบคะเด็ก
ถูกต้องครับเก่งมากครับ
ๆโอเคเก่งมากเลยค่ะปรบมือให้หน่อยค่ะ
น้องๆเก่งมากๆครับช่วยพี่ช้างเก็บรางวัลได้ทั้งหมดแล้วเราไปนับพร้อมกันนะครับ
เด็กๆมาช่วยกันนับนะคะ1
1 2
2
3
3
4
4
5
5
น้องๆอย่าลืมมาเล่นเกมกับพี่ช้างบ่อยๆนะครับ
เก่งมากเลยค่ะ